One, two, three, come on!
สวัสดีครับ พบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาฟุตบอล สิ่งสำคัญในอย่างหนึ่งของคนเล่นฟุตบอลก็คือ ทำอย่างไรถึงจะยิงประตูเข้าทุกครั้ง วันนี้มีเทคนิคดีมาฝากท่านครับ โดยโค้ชคนเดิม อาจารย์ปราโมทเอี่ยมเต็ง ดีชิลาวุฒิทำคลิปประกอบคำบรรยาย
นี้ ผมจะมานำเสนอการยิงประตู อีกรูปแบบหนึ่ง
การยิงประตูนั้นมีอยู่หลายแบบนะครับ
ตามที่รับปากไว้ท่านนะครับที่คลินิกฟุตบอล
นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการยิงประตู เราจะเริ่มด้วยการจับกริปก่อนครับ
ไว้นะ เริ่มจากการ
เราเริ่มต้นโดยการหงายมือสองข้าง
ยืน คลิปนะครับ คลิปอย่างนี้
ไว้ข้างหน้านะครับ
การวางแขนนะครับหงายอย่างนี้นะครับ
และก็วางศอก สองข้างไว้ข้างหน้าลำตัว
ศอกท่านทั้งสองข้างจะหงายอย่างนี้ ศอกแต่
โดย ให้ส่วนบน
upper arm นะครับถึงกล้ามตั้งแต่ไหล่ถึงข้อศอกจะแนบติดลำตัวนี่นะ
หรือ upper arm นะครับ แนบลำตัวอยู่ข้างบนนะครับ
มันขึ้นมันขึ้นนี้
ลองขึ้นลงนะครับ โดยใช้กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อใหญ่นะครับ
ใช้กล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อใหญ่จะ
พาไหล่
พาไหล่แขน
และแขนไป
ขึ้น ช่วงแขนช่วงบนติดอย่างนี้นะครับอย่างนี้
เรามาดูการจับกริปนะครับ
จับมือ ขวาจะหงายลักษณะนี้นะครับ
มือขวาจะหงาย มือซ้ายก็
ส่วนมือซ้าย ติดมา
เข้ามาจับและจะคว่ำเล็กน้อยนะครับ จะมองเห็นปุ่ม
คว่ำ เห็นปุ่มตรงนี้ปุ่มหกปุ่มศอกขึ้น
นิ้วชี้นิ้วกลาง และนิ้วนางเล็กน้อย
โดยจับกริปค่อนข้างตรงนะครับ ตำแหน่งของกริปจะอยู่เนี้ยนะ
ลักษณะการจับกริปนี้ค่อนข้างสตรองนะครับ
ตำแหน่งของไม้กับมือเนี่ยดู ก็ทาง
เมื่อเราเช็คตำแหน่งของไม้กับมือ
ขาซ้ายอย่างนี้
จะค่อนข้างไปทางขาซ้าย
ตำแหน่งของการจับกริป ต่อไป
ถามว่าเสร็จแล้วเราก็มาดูการยืนจรดกันครับ
เป็นการ
ลักษณะการยืนจรด แยกเท้าซ้ายขวาออกไป
นะครับ
สังเกตให้แคบ
ประมาณนี้ กว้าง
กว่าหัวไหล่เล็กน้อย
แคบหัวไหล่นะให้ยืนให้แคบหัวไหล่เล็กน้อย
จัดเข่าสองข้างนะครับ
อย่างนี้
ให้ยุ่นเข้าหากันเล็กน้อย
เข่าทั้งนี้นะครับ เข่านั้นอยู่ห่างกันเล็กน้อยอย่างนี้
เพื่อ ความสะดวกในการทรงตัวมากขึ้น นี้ให้ล็อกเข่าขวาไว้นะครับ
แล้วล็อก เข่าล็อกขึ้นตรงนี้ถ้าล็อกเข่าขวาล็อกขึ้นนี้
และก็ ล็อกศอกสองข้างให้แนบลำตัว
ล็อกเข่าขวา ล็อกศอกสองข้าง
มาดูตำแหน่งการวางลูกบอลที่เหมาะสมกันครับ
ก็หมายว่าเรายืน
ตำแหน่งการวางลูกบอลนั้นก็ใช้วิธีการยืนเช็คโดยใช้สายตา
ให้สายตาของท่านเนี่ย สายตาซ้ายท่านเนี่ย มองดิ่งไปที่ลูกนะ
มองดิ่งลงไปที่ลูกบอล ซึ่งเราสามารถเช็คได้โดยการใช้วัตถุนะครับ
ต้องให้ตกอยู่กลางนะครับ
ปล่อยลงไป ลูกจะตกลงกลางลูกวูดบอลพอดี ขั้นต่อไปก็มาดูการสวิงครับ
เราสวิง
การสวิงก็ใช้
กล้ามเนื้ออกนะครับ
กล้ามเนื้ออกไหล่
ไหล่
ลากไม้ออกไป
หาไม้แบบนี้นะครับ ดูภาพ
หน้านิ่ง
ปั๊บเนี่ยท่านจะเห็นครับ
สายตามองที่ลูก
ดูอย่างนี้นะครับ
ลงไม้ให้เต็มหน้าไม้ แล้ว follow through
นี่ท่านดูนะ
เรามาดูมุมด้านข้างของการยิงประตูครับ
คราวนี้ถ้ามาดูการ
และนี่คืออีกมุมหนึ่งของ
ด้านข้างการยิงประตูด้านข้างมาครับ
การยืนเพื่อยิงประตูนะครับ ให้สังเกตปลายเท้าการวางหัวไม้ จะเป็นเส้นขนานกับ เป้าหมายคือประตู ดูแล้วก็นำไปฝึกให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ จากWoodballbyDee